สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่คณะเทคนิคการแพทย์มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ค่ะ ส่วนคณะเทคนิคการแพทย์ของเราจะมีอะไรน่าสนใจบ้างนั้น ไปติดตามกันเลยค่ะ คณะเทคนิคการแพทย์ของเรานะคะ มีการจัดการเรียนการสอนเป็นแบบกลุ่มวิชาหรือโมดูล ซึ่งจะส่งผลให้ผู้เรียนมองเห็นภาพรวม และความสัมพันธ์ระหว่างวิชาในกลุ่มวิชานั้นๆค่ะ ด้วยการเรียนการสอนรูปแบบนี้จะช่วยให้ผู้เรียนเข้าใจภาคทฤษฎีและภาคปฏิบัติ ในงานเทคนิคการแพทย์ได้อย่างมีประสิทธิภาพ อีกทั้งยังมีการจัดการเรียนรู้แบบให้ผู้เรียนได้ลงมือปฏิบัติ และได้ใช้กระบวนการคิด ด้วยกระบวนการต่างๆ เหล่านี้ จะช่วยส่งเสริมให้ผู้เรียนมีทักษะการเรียนรู้ตลอดชีวิต ได้รับประสบการณ์ในกระบวนการคิด วิเคราะห์ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ทั้งในแง่ทฤษฎีและปฏิบัติ และนี่คือเอกลักษณ์ของหลักสูตรของคณะเทคนิคการแพทย์ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ค่ะ ปัจจุบันคณะเปิดสอนหลักสูตรวิทยาศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชาเทคนิคการแพทย์ ซึ่งประกอบด้วย 5 กลุ่มวิชาดังนี้ค่ะ 1. กลุ่มวิชาเคมีคลินิก ประกอบด้วย วิชาเคมีคลินิก และวิชาพิษวิทยา ซึ่งเป็นการศึกษาถึงกระบวนการทางเคมีที่ใช้ในการตรวจวัดปริมาณสารเคมีต่างๆ ในร่างกาย รวมถึงตรวจวัดความเป็นพิษของยาและโลหะหนัก 2. กลุ่มวิชาจุลทรรศนศาสตร์คลินิก ประกอบด้วย 3 กลุ่มรายวิชาย่อย ได้แก่ วิชาโลหิตวิทยา วิชาจุลทรรศนศาสตร์คลินิก และวิชาปรสิตวิทยา และกีฏวิทยาคลินิก วิชาจุลทรรศนศาสตร์คลินิก ศึกษาเกี่ยวกับโครงสร้างและพยาธิสภาพของทางเดินปัสสาวะ การเก็บและการรักษาสภาพตัวอย่างปัสสาวะ รวมถึงการตรวจทางห้องปฏิบัติการ นอกจากนี้ยังวิเคราะห์เกี่ยวกับน้ำอสุจิ น้ำไขสันหลัง น้ำไขข้อ และของเหลวอื่น ๆ ในร่างกายอีกด้วย วิชาปรสิตวิทยาและกีฏวิทยาคลินิก เป็นวิชาที่ศึกษาเกี่ยวกับการตรวจวินิจฉัยรูปร่าง การก่อโรค การป้องกันปรสิต หนอนพยาธิ ที่มีความสำคัญทางการแพทย์ รวมถึงแมลงและยุงที่เป็นพาหะนำโรคในมนุษย์ 3. กลุ่มวิชาจุลชีววิทยาคลินิก ประกอบด้วย 3 กลุ่มรายวิชาย่อย ได้แก่ วิชาแบคทีเรียวิทยาคลินิก วิชาราวิทยาคลินิก และวิชาไวรัสวิทยาคลินิก วิชาแบคทีเรียวิทยาคลินิก เป็นวิชาที่ศึกษาถึงการจำแนกชนิดของเชื้อแบคทีเรีย การตรวจวินิจฉัยเชื้อแบคทีเรียก่อโรค กลไกการเกิดโรคระบาดวิทยา และการป้องกัน วิชาราวิทยาคลินิก ศึกษาคุณสมบัติและลักษณะของเชื้อราที่เป็นสาเหตุของการก่อโรคติดเชื้อในมนุษย์ ที่พบบ่อยในประเทศไทย รวมถึงการเก็บสิ่งส่งตรวจ ตรวจหาและวินิจฉัยแยกเชื้อราที่มีความสำคัญทางการแพทย์ วิชาไวรัสวิทยาคลินิก เป็นการศึกษาถึงคุณสมบัติของไวรัส การติดเชื้อ การแพร่กระจาย การป้องกัน และการควบคุม ซึ่งรวมไปถึงการใช้เทคนิคต่างๆ ทางห้องปฏิบัติการ ในการตรวจวินิจฉัยเชื้อไวรัสก่อโรค 4. กลุ่มวิชาภูมิคุ้มกันวิทยาคลินิก เป็นวิชาที่ศึกษาเกี่ยวกับระบบภูมิคุ้มกันของร่างกาย และการตอบสนองของภูมิคุ้มกันของการติดเชื้อโรค รวมถึงภาวะภูมิคุ้มกันบกพร่อง ภูมิไวเกิน ภูมิต้านทานในเยื่อตัวเอง โดยใช้วิธีการทางห้องปฏิบัติการต่างๆ ในการตรวจหาความผิดปกติของระบบภูมิคุ้มกัน 5. กลุ่มวิชาวิทยาศาสตร์การบริการโลหิต เป็นวิชาที่ศึกษาเกี่ยวกับระบบภูมิคุ้มกันหมู่เลือดของมนุษย์ การรับบริจาคโลหิต การเก็บและการใช้ส่วนประกอบของเลือดอย่างเหมาะสม โดยมุ่งเน้นในการตรวจหาความเข้ากันได้ของเลือด โดยวิธีการพื้นฐาน และวิธีการเฉพาะทางของห้องปฏิบัติการ คณะเทคนิคการแพทย์กำหนดทิศทางงานวิจัย สอดคล้องกับการเรียนการสอน เน้นไปยังการวินิจฉัยโรคตามสาขาวิชาที่เปิดสอน ได้แก่ Microbiology Microscopy Immunology Chemistry และ Blood Transfusion ค่ะ โดยมีเป้าหมายเพื่อให้ได้ชุดทดสอบในแต่ละสาขา และนวัตกรรมที่สามารถนำไปสู่การจดสิทธิบัตรใน 4 ด้าน คือ 1. การค้นพบตัวบ่งชี้ทางชีวภาพและยาชนิดใหม่ 2. การคัดกรองและวินิจฉัยโรคติดต่อและโรคไม่ติดต่อ 3. เทคโนโลยีทางการแพทย์ที่แม่นยำ และ 4. ดิจิทัลทางการแพทย์ ทั้งนี้เพื่อมุ่งสู่ผลงานวิจัยที่เป็นที่ยอมรับในระดับชาติและระดับนานาชาติ นอกจากนี้เรายังมีศูนย์บริการเทคนิคการแพทย์ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ เปิดให้บริการทางเทคนิคการแพทย์ที่ครบวงจร ภายใต้ระบบคุณภาพเดียวกัน เป็นที่ยอมรับในระดับประเทศและระดับสากล โดยเน้นการให้บริการที่เข้าถึงชุมชนทุกระดับ เพื่อส่งเสริมสุขภาพของชุมชนอย่างยั่งยืน ขณะเดียวกันก็เป็นศูนย์เรียนรู้ ศูนย์ฝึกงานของนักศึกษา รวมถึงผู้สนใจทั่วไป ปัจจุบันศูนย์บริการเทคนิคการแพทย์ได้รับคัดเลือกจากสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ หรือสปสช.ให้เป็นเครือข่ายหน่วยบริการตรวจคัดกรอง และศูนย์การดูแลผู้ป่วยโรคหายาก ในระดับเขต เขตที่ 12 เพียงแห่งเดียวของภาคใต้ตอนล่างค่ะ บัณฑิตคณะเทคนิคการแพทย์สามารถประกอบอาชีพได้อย่างหลากหลาย ยกตัวอย่างเช่น นักเทคนิคการแพทย์ในโรงพยาบาล ผู้เชี่ยวชาญด้านอุปกรณ์ทางการแพทย์ ตัวแทนการจำหน่ายอุปกรณ์การแพทย์ นักวิจัย เจ้าของกิจการคลินิกทางการแพทย์ หรือเรียนต่อในระดับปริญญาโทและปริญญาเอก เทคนิคการแพทย์เป็นศาสตร์วิชาที่น่าค้นหา นอกจากจะมีโอกาสในการทำงานได้อย่างหลากหลายแล้ว ยังได้ใช้เครื่องมือและเทคโนโลยีที่ทันสมัย ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการดูแลในด้านสุขภาพ เพื่อประโยชน์ของเพื่อนมนุษย์ เป็นวิชาชีพที่ช่วยเติมเต็มให้กับชีวิต เรายังจะได้ใช้เครื่องมือ แหล่งการเรียนรู้ และความรู้ศาสตร์ต่างๆ มากมายได้จากที่นี่ คณะเทคนิคการแพทย์ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ค่ะ
และนี่คือทั้งหมดของคณะเทคนิคการแพทย์มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์เราพร้อมแล้วที่จะต้อนรับน้องๆเข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันกับเรา แล้วเจอกันนะคะ